สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะ นี่ดูค่ะเพื่อนบ้าน ตอนนี้ก็ตัดต้นแอปเปิลทิ้งเหมือนกันนะคะทุกคน พอปลูกแอปเปิลแล้วไม่มีใครกินค่ะ มันก็ต้องตัดทิ้งแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันเลยนะคะทุกคน เหมือนกับพี่เลยค่ะ พี่ก็ตัดทิ้งเนาะ ตอนนี้เขาก็ตัดทิ้งเหมือนกันค่ะ <laughs> ตัดทิ้งซะเลยไม่มีใครกินใช่ไหม ถ้าใครจำได้นะคะทุกคน เมื่อปีที่แล้วเนาะแกเก็บตั้ง15กระสอบเลยนะคะ เก็บแอปเปิลทิ้งนะคะทุกคน <laughs> ปีนี้ก็เลยต้องตัดทิ้งค่ะขี้เกียจเก็บค่ะพอปลูกแล้วไม่มีใครกินค่ะทุกคน นี่ เป็นไงล่ะ แอปเปิลไม่มีค่าค่ะ ไม่มีค่าเลยแอปเปิลบ้านเขา ตัดทิ้ง นี่มาดูของพี่เหมือนกันค่ะทุกคนนี่ของพี่อยู่ฝั่งนี้เนาะ พี่ก็ตัดทิ้งเมื่อปีที่ เฮ้ย2 ปีแล้วนะทุกคน นี่ก็ยังมีลูกให้กินอยู่นะคะ ก็แค่พอได้กินเนาะถ้าเยอะเกินเราก็ กิน ไม่ทันนะคะ มันก็จะร่วงลงมาให้เราเก็บนะ ไม่ใช่น้อยๆนะเป็นกระสอบกระสอบเลยนะคะ นี่คือต้นของพี่เนาะมันก็ไม่ตายนะ นึกว่ามันจะตายมันก็ไม่ตายค่ะทุกคน ก็พอได้ให้ลูกให้ ไอ้แฟนกินเนาะ ส่วนแกนี่มันเยอะเนาะ แกก็ต้องตัดทิ้งเลยค่ะ ถ้าไม่ตัดทิ้งก็ ต้องมาเก็บทิ้งอีกค่ะนะเก็บทิ้งทีเป็น15กระสอบเลยนะคะเพราะว่าต้นแก ของแกใหญ่มากค่ะทุกคน นะ ส่วนของพี่ก็นี่ค่ะ ของพี่เมื่อก่อนก็ใหญ่เหมือนกัน ตอนนี้ก็ตัดทิ้งแล้วก็เหลือประมาณนี้เนาะ ส่วนของแกนี่ค่ะเรามาดูตรงนี้เลย <laughs> พี่นึกแล้วเชียวเพราะว่าปีที่แล้วนี่ ตั้ง15สอบนะ15สอบเลยนะคะทุกคน แกตัดแกเก็บ15กระสอบเลยนะไม่ เกือบจะ16กระสอบด้วยซ้ำนะแกเก็บทิ้งนะคะทุกคน ปีนี้ก็เลยคิดอยู่แล้วเชียวว่าแกจะต้องตัดเหมือนของเรา เราก็ยังตัดทิ้งเลยเพราะเราไม่ได้กินเนาะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ FC แอปเปิล แอปเปิลเดนมาร์กค่ะทุกคน <laughs> แม่พี่ก็คิดว่าแกต้องตัดเหมือนพี่แหละเพราะว่าปีที่แล้วนี่พี่ถามแกอยู่ แกก็บอกว่าไม่ได้แล้วต้องตัดทิ้งค่ะเพราะไม่งั้นก็มาเก็บทุกปีค่ะทุกคน หมด หมดเลย <laughs> โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark พี่ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ บาย